สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณเคยไหมครับ อยากเริ่มทำอะไรสักอย่าง แต่พอคิดถึงขนาดของความฝันหรือเป้าหมาย ก็ถอดใจซะก่อน อยากมีหุ่นดี แต่แค่คิดถึงการออกกำลังกายทุกวันก็เหนื่อยแล้ว อยากอ่านหนังสือให้จบสักเล่ม แต่พอเปิดไปสองหน้าก็วางไว้ที่เดิม อยากเริ่มต้นธุรกิจ แต่พอคิดว่าจะต้องรู้ต้องเก่งแค่ไหน ก็ท้อแล้ว แต่รู้ไหมครับ บางทีการลงมือทำเล็กๆ แค่วันละนิด นั่นแหละ คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ เรื่องของพลังของการลงมือทำเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ และทำไมมันถึงทรงพลังกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับทำไมสิ่งเล็กๆ ถึงสำคัญนัก ในทางจิตวิทยา สมองของเราชอบความง่ายและความสำเร็จเล็กๆ มันเหมือนกับว่าถ้าเราตั้งเป้าใหญ่มาก สมองจะเริ่มกดดันตัวเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราตั้งเป้าให้เล็กพอที่จะเริ่มได้เลยตอนนี้ สมองจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำได้นี่ แล้วก็หลั่งสารโดพามีนที่ให้ความรู้สึกดีเล็กๆ และเมื่อเรารู้สึกดี เราก็อยากทำต่อ เมื่อทำต่อมันก็เริ่มเป็นนิสัย และเมื่อสะสมนิสัยเข้าไป ความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นครับ ลองนึกภาพดู วันละ ห้า นาทีออกกำลังกาย เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อเดือน วันละ สิบ หน้า เท่ากับ สามพันหกร้อยห้าสิบ หน้าต่อปี เก็บเงินวันละ ยี่สิบ บาท เท่ากับ เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อปี เห็นไหมครับว่า เล็กๆ ที่สม่ำเสมอ มันเปลี่ยนเกมได้จริง หลักการเล็กแต่ต่อเนื่องทำยังไงให้ยั่งยืน หนึ่ง ตั้งเป้าย่อย ไม่ตั้งเป้ายักษ์ เช่น อยากเขียนหนังสือสักเล่ม เริ่มจากวันละ สองร้อย คำพอ อยากวิ่งมาราธอน เริ่มจากเดินเร็ว สิบ นาทีต่อวัน สอง ให้มันง่ายพอที่เราจะไม่มีข้ออ้าง ถ้ามันยากไป สมองจะหาข้ออ้างทันที เช่น วันนี้เหนื่อยอะแต่ถ้ามันง่ายพอ เช่น ออกกำลังกายแค่ ห้า นาที คุณจะบอกตัวเองว่า เออ ก็แค่ ห้า นาทีเอง แล้วก็ลุกไปทำ สาม ทำให้มันอยู่ในชีวิตประจำวัน ถ้าทุกเช้าเราตื่นมากดมือถือ ลองเปลี่ยนเป็นอ่านหนังสือก่อนหนึ่งหน้า หรือตอนแปรงฟัน ลองฟัง podcast แทน มันคือการฝังสิ่งที่ดีเข้าไปในกิจวัตรที่เราทำอยู่แล้ว สี่ ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ เมื่อทำได้ ไม่ได้ต้องซื้อของใหญ่โตนะ แค่ให้ตัวเองพัก ฟังเพลง หรือกินของโปรดก็พอ เพราะสมองจะจำว่าการทำสิ่งดีๆ เท่ากับมีความสุข ห้า ติดตามตัวเองและให้กำลังใจตัวเองด้วย อย่าให้เป้าหมายเป็นแค่เรื่องในหัว เขียนลงไปเลยครับ ว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง และให้กำลังใจตัวเองเหมือนให้เพื่อนสักคน พลังสะสมจากก้าวเล็กๆ ที่คุณอาจมองข้าม มีนักเรียนคนหนึ่งชื่อแป้ง อยากพูดภาษาอังกฤษให้คล่อง เธอเริ่มจากท่องศัพท์วันละ ห้า คำ และฟัง podcast วันละ สิบ นาที ไม่ถึงปี แป้งพูดอังกฤษได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องไปคอร์สแพงๆเลยครับ อีกคนหนึ่งคือจิมส์ที่ฝันอยากเขียนนิยาย เขาไม่เคยเขียนจริงจังมาก่อน แต่เลือกที่จะเขียนวันละ สามร้อย คำ ครบ หนึ่ง ปี จิมส์มีต้นฉบับ หนึ่งแสนคำ และเขาได้ตีพิมพ์จริง ๆ ครับ ไม่มีความสำเร็จไหนเกิดขึ้นเร็ว แต่มันเกิดจากการไม่ยอมแพ้กับสิ่งเล็กๆ ในทุกวันครับ ถ้าคุณยังลังเลอยู่ ผมอยากให้คุณเริ่มเลยครับ เริ่มจากสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้ อยากสุขภาพดี เดินรอบบ้านสัก ห้า นาที อยากเขียนหนังสือ เขียนอะไรสั้นๆ สัก สาม บรรทัด อยากเก็บเงิน เริ่มจากเก็บเหรียญวันละเหรียญครับ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ เท่ากับสิ่งใหญ่ ๆ ที่คุณจะกลายเป็นในวันหน้า อย่าให้คำว่ายังไม่พร้อมขัดขวางคุณจากการเริ่ม และอย่ารอให้แรงบันดาลใจมาตอนที่ทุกอย่างพร้อม เพราะบางทีแรงบันดาลใจอาจจะมาจากตอนที่คุณเริ่มลงมือก็ได้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องเรียนรู้ไปรักไป และกดกระดิ่งไว้เลย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ตอนต่อไป และถ้าคุณนึกถึงใครที่กำลังหมดไฟ หรือรออะไรบางอย่างอยู่ แชร์ podcast นี้ให้เขานะครับ บางทีคำพูดเล็กๆ ไม่กี่คำอาจเปลี่ยนวันของเขาไปทั้งวันเลยก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าจำไว้นะครับ คุณไม่ต้องเริ่มด้วยสิ่งใหญ่ แต่คุณต้องเริ่ม เท่านั้นพอ สวัสดีครับ